ในที่เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยเนาะก็คือว่า ผมมองว่าการมีตำแหน่งวิชาการมันจะเป็นตัวบ่งบอก ศักยภาพและความสามารถของเราในการเป็นอาจารย์ตลอดจนองค์ความรู้นะเพราะฉะนั้นการมาเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยของผมแต่เริ่มต้นเนี่ยผมก็มีเป้าหมายชัดเจนเลยว่าโอเคผมจะต้องขอตำแหน่งวิชาการเพื่อ แสดงจุดบ่งบอกตั้งแต่เริ่มต้นให้เรามีศักยภาพมีความสามารถมันหมายถึงว่าอะไรหมายถึงเรามีการค้นคว้าเรามีความรอบรู้เรามีความเชี่ยวชาญในสาขานั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยการ มีเป้าหมายหรือมีแรงจูงใจในการขอตำแหน่งวิชาการก็เลยเป็นเหมือนกับ ธงของชีวิตอ่ะมันเป็นอาจารย์มหาลัยว่าเราต้องพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ ถึงเวลาเราก็ขอตำแหน่งวิชาการโดยที่ อาจจะเกิดจากการสอนนักศึกษานะครับอาจจะเกิดจากการที่เราทำงานวิจัยแล้วก็พัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆจนวันหนึ่งเราพร้อมเราก็จะขอตำแหน่งวิชาการซึ่งเป้าหมายของชีวิตตั้งแต่มาเป็นอาจารย์เราก็มีเป้าหมายตั้งแต่ผู้ศาสตราจารย์รองศาสตราจารย์แล้วก็ศาสตราจารย์นะโดยอาจจะถึงเวลาอันเหมาะสมเราก็ดำเนินการอย่างต่อเนื่องแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเรามองว่าตำแหน่งวิชาการมันคือ ชื่อเสียงมันคือแรงบันดาลใจของเราด้วยว่าเราจะสามารถอยู่ใน วงการวิชาการนะอยู่ในวงการเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยเนี่ยได้อย่าง มีความสุขอะครับเพราะว่าเราได้ทำงานหน้าที่เราครบถ้วนครับผม โดยปกติเป็นคนมีการวางแผนเนาะในชีวิตเพราะว่าต้องบอกก่อนว่าตั้งแต่จบปริญญาเอกกลับมาเนี่ยก็จะมีการวางแผนในชีวิตว่าเฮ้ยเราจะไปเชี่ยวชาญตัวเองด้านอะไรเนาะเพราะฉะนั้นทุกครั้งเวลาเราสอนหนังสือเนี่ยผมจะมีการวางแผนตั้งแต่เรื่องของการดูเรื่องของรายวิชาที่เราจะสอนเนาะรวมถึงการทำเอกสารบอกการสอนแล้วก็วางแผนการสอนเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนที่เราวางแผนการสอนเนี่ยเราจะมีการกำหนดว่าในแต่ละวิชาเนี่ยเราจะมีวิธีการในการจัดเนื้อหารายวิชายังไงให้มันเหมาะสมกับคำอธิบายรายวิชาในแต่ละหลักสูตรเนาะรวมถึงประเด็นหรือมุมมองของการองค์ความรู้ต่างๆที่อยู่ในรายวิชาเนี่ยควรจะมีอะไรบ้างเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามผมก็คือว่าการเริ่มต้นของผมเนี่ยผมจะวางแผนตั้งแต่เรื่องของการทำเอกสารประกอบการสอนงั้นทุกวิชาที่ผมสอนหนังสือเด็กว่าจะเป็นระดับปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกเนี่ยผมจะมีการวางแผนว่าผมจะต้องจัดทำคำอธิบายรายวิชาจัดทำเอกสารการสอนให้ครบตั้งแต่เรื่องของแผนการสอนจัดทำตั้งแต่เรื่องของเนื้อหารายวิชาจนถึงแบบฝึกหัดซึ่งสาขาบัญชีที่ผมดูแลนะบริหารธุรกิจเนี่ยมันก็จะมีแบบฝึกหัดให้เด็กได้เรียนรู้ผมก็จะมีการเอาจากองค์ความรู้ต่างๆที่ผมมีเนี่ยเป็นตัวอย่างให้กับเด็กแล้วเพื่อเกิดการเรียนรู้เพราะฉะนั้นเนี่ยในเอกสารการสอนจะมีเนื้อหา ที่ผมต้องค้นคว้าจากความรู้ผมที่มีอยู่ประกอบกับเนื้อหาใหม่ๆที่มันเกิดขึ้นอยู่ในรายวิชา เพราะฉะนั้นผมจะวางแผนตั้งแต่คำอธิบายในวิชานะทั้งเอกสารประกอบการสอน แล้วก็เอกสารการสอนโดยปกติที่ผมวางแผนไว้เนี่ยผมจะทำพวกนี้ประมาณ4รายวิชา อย่างต่อเนื่องเพราะว่าวางแผนตั้งแต่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ยังศาสตราจารย์เลย คือไม่อยากให้ย่อท้อเนาะอยากให้มีกำลังใจเพราะว่าจริงๆที่ผมบอกก็คือว่าถ้าเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยนะไม่มีทางเลือก เนาะการขอแต่งวิชาการมันอาจจะเป็น is a must แปลว่าจำเป็นสำหรับเราทุกคนเนาะแปลว่ามันคือ title ของการแสดงวิชาการ title เนี่ยมันอยู่กับเราไปตลอดชีวิตสมมติผมเกษียณผมอาจได้รอสอถ้าผมไม่ได้สอก็เป็น รอสอดรกรชัยไปตลอด มันติดตัวเนาะ งั้นความหมายผมถ้าเราอยากจะมี title ติดตัว บ่งบอกความเชี่ยวชาญเราก็ต้องวางแผนแล้วก็ทำแต่ที่จะบอกกับหลายคนว่าบางคนทำ จากประสบการณ์ผมก็ success ส่งครั้งเดียวผ่านเลย ก็ดีใจด้วยเนาะแต่ที่ไม่ผ่านก็ไม่ได้แปลว่าเราไม่ดีแล้วก็เรียนรู้เฮ้ยมันผิดพลาดตรงไหนแต่สำคัญต่อมาคือว่าการได้แต่งวิชาการเนี่ยบอกแต่เริ่มต้นก็คือมันคือชื่อเสียงมันคือการยอมรับของคนอื่นมันคือบ่งบอกว่าเราก็เป็นหนึ่งใน คนที่เชี่ยวชาญเรื่องนี้เหมือนกันเนาะผมมองว่าผศรสสเนี่ยบางทีมันคือ success story ของชีวิตเนาะเราเดินต่อแล้วมันจะดีมากถ้าเราวางแผนตามขั้นตอนสิ่งต่างๆเกิดขึ้นเนาะแต่สิ่งที่ผมจะฝากน้องๆว่าหลังจากเราได้แล้วเนี่ย เราก็ต้องเผื่อแผ่คนอื่นด้วย มีเมตตากรุณาคนอื่นด้วยแล้วก็บางทีเราได้โอกาสจากคนอื่นมา เนาะเราก็ต้องให้โอกาสกับคนอื่นเขา แล้วก็ support เขาผมเชื่อว่าวงการวิชาการมันจะเติบโตมากขึ้นแล้ววันที่เราได้ผศได้รศได้สเนี่ยมันจะทำให้คนรู้สึกภาคภูมิใจยินดีกับเราแล้วเราตัวเราเองเนี่ยจะมีที่ยืนในสังคมแล้วก็เรายิ่งเราเป็นคนดีด้วยเนี่ยผมว่ามันจะทำให้ชีวิตเนี่ยเจริญเติบโตได้มากขึ้นครับผม